ว่าให้เตยล่า
แมน ยังอีกเย้าไก่อยู่ลงน้ำ
แม่นแหละครับ
ว่าสาวแรกๆสาวแรกสาวง่ายๆ
สาวแรกครับพี่น้ำครับ พี่น้องกำลังลังเข้ามาเรื่อยๆ
ก็ยังกับว่าถึงอย่างโรตีปากเจ้าของให้
อันนี้แค่น้ำจิ้มเลยนี่
น้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยเต้ยเอิ้นพี่เอิ้นน้องซื้อบัตรซื้อตั๋วเข้าไปโอ้ออกมาแบบนี้นะตาคักเลยเอาพี่น้องซื้อบัตรเข้ามาค่ะความมั่นความมวลยังอีกเง่าไก่ว่าหันโยกแรกซื้อๆได้ค่ะพี่ลูกหมอ
แมน
แม่นอยู่ค่ะ ยกแรกแค่หมายไปน้องไปไปก็มีแต่ผู้รอๆนั่งเอกก็มีแต่คนผู้งาม
แน่แหละครับพี่หลงผมครับมิตรภูรอมิตรภูงามๆครับหมอลำขวัญใจแฟนๆเฮา
แม่อยู่ค่ะผู้ฟังก็มีแต่ผู้หน้าตาดีๆพากันกินข้าวไปค่ะขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อย ผู้งามไปที่กินปลาร้าเป็นคือหมอลำอยู่บ่คะ
สำหรับพี่น้องนะครับที่ยังไม่ทันได้เข้ากลุ่มนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้าบาท
แม่
ส่งสลิปเข้าไปในเพจ
แม่กรุงเทพ
กรุงเทพ
กรุงเทพธุรกิจ
ธุรกิจบันเทิง
บันเทิง
บันเทิง
ตลอดชีพนะคะสี่วัน
สี่มือนะครับมึงกลุ่มค่าสี่มือ
ร้อยยี่สิบเก้าบาทได้สี่หมื่นเลย
แมนครับ
จ้า
ว้ายมาคุ้มให้คุ้มผ่านแต่พี่น้องตั้งแต่พี่น้องซื้อเลขเบิดหลายกว่านั้นค่ะ
แม่นแล้ว
ซื้อโลดร้อยยี่สิบเก้าบาทกรุงเทพธุรกิจบันเทิงนะคะเบิ่งได้สี่หมื่นเด้อพี่น้องเด้
เจ้าเล่าเรียกเลขกูศูนย์บ่ทันเศร้าอยู่
อ ไม่ยัง
มืออื่นนี่สิล่าหัวหน้าเนี่ยค่ะ
ลากไปไปใส่
ที่ไปกองสลาก
ไม่ยัง
ไปเฮ็ดยัง
ที่ไปถามว่ามันหมุนจังไหนไม่จังศูนย์ทั้งบนทั้งล่างสิ
เอาจังซี่ครับพ่อหน้าครับผมมันจังบ่ซ่าครับช่วงที่สองเขาให้ทีมงานพระเอกนางเอกเข้ารายงานเหนือรายงานตัวผู้ละคนผู้ละคนสกอนก่อนสิเมเล่อีกจากช่วงหนึ่งก่อนที่จะเข้าสู่นะครับคอนเสิร์ตแบบเต็มรูปแบบแล้วกันครับผมเริ่มจากนะครับผมคน
เอาอะไรมาจากข้างพี่
แนะนำพี่น้องไปจักจักหน่อยก่อนนะครับ
แรกเลย นะครับ
อ่ะอันผู้หนาอ่อนโกมูเออผู้หนาอ่อนโกมู
ให้อาก่อนมู
สวัสดีครับพระเอกน้องไส้หลาคุณชัยพระไทยเทพครับ
ขนาดน้องไส้ซ้ำนี่
คุณชายประไทยเทพครับ
ไอ้งูที่ซ้ำไหนอันนี้ผู้ใดนะคะชุดเขียวลืมๆ
สวัสดีครับผมบิวนฤดลขวัญใจแฟนๆครับผม
พระเอกเดี๋ยวอ้าวผู้ชุดขาวๆนี่ได้ขนาด
สวัสดีครับกอสถาพรขวัญใจเป็นแฟนคร
อัสัถาพร
บ
จ้าพระเอกนุ่มหำขอดกอดสถาพร
อันนี้ผู้ชุดเขียวสองอ่อนคือหยังคะนี่
อายะ
สวัสดีครับ ผมหมอลำหนุ่มบ้านไกลครับหมิงสอนชัย ขวัญใจแฟนๆสวัสดีครับ
น้องหมิงครับ
น้องมี
สวัสดีค่ะไอเสียกโอ้ย ว่าข้าได้ถามชื่อจะได้จังรู้โอ้ยย่างมาทลายงานไอ้ผู้ชุดสมๆล้อๆนี่ซื้อหยังค่ะ
ซื้ออาร์ตยืนกอดเอิร์กอยู่ข้างหลัง
โอ้ย
ครับเจมส์ยอดไพขวัญใจแฟนๆสวัสดีครับ
แฟนครับหลายก็ต้องเสีย
ไม่พ่อพญาน้อยผู้หำใหญ่ โอ้ยลบไปนี่เท่าๆว้ายผู้นี้ได้ค่ะผู้ชุดสีน้ำตาลนี่ค่ะซื้ออย่างนี้
สวัสดีครับเจมส์ธวัชชัยขวัญใจแฟนๆครับ
ทีมธวัชชัยครับ
ผู้นี้ได้ซื้อผู้หนาตาออต่อต่ออดีได้ขนาดอุ้ยขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับน้องเติ้ลพิธีกรขวัญใจแฟนๆครับ เอาขอเสียงคนมากวนได้เลย เยี่ยมแม่เยี่ยม
จะไม่ค่อยขาเพื่อนหลายเนาะ
แฟนค่ะ
แฟนขาเพื่อนอันนี้ไม่ไปกันนี่ชุดสีดำเข้มๆนี่ค่ะ
แน่นมากเลยอ่ะ
สวัสดีครับผมบอมเบย์วรชัยขวัญใจแฟนๆครับ
บอมเบย์วรชัยครับ
เป็นแต่สั่งเออจะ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 
กระยานเนี่ยมึงเห็น
ผู้รอๆนี่ได้ค่ะซื้อหยังคะนี่
สวัสดีครับลุงณัฐพงศ์ขวัญใจแฟนๆครับ
โดงครับ
ไอ้กวงดง
อ่ะผู้หนาหวานๆนี่ได้ค่ะยืนยิ้มอยู่นี่ซื้อหยังคะนี่
สวัสดีครับบีมที่วานนท์ขวัญใจแฟนๆครับ
ลุงเหนือนี่ถือว่าธรรมดา
เอาถ้าคุณคุณอา
ฟังทางนี้ฟังทางนี้มาดิ
เอาอีลูกหัวมึงคือลำเอียงแค่สัมผัสแต่ผู้ชายผู้หญิงที่ให้กูบูบดึง
เอาทางนี้ละมันค่อยมวนเอาทางนี้มันค่อยแม่นมันค่อยแม่น
เริ่มได้ใช้เริ่มได้ใช้พี่นั่ง
เริ่มเริ่มเริ่มจากทางไหน
เริ่มจากทางพี่ละไป
เริ่มจากทางไหน
มาคือพิมพ์รีบให้เดี๋ยวอีหานี่
ไปดี คุณลูกค้าขาคุณลูกค้าขาชื่ออะไรคะ
ไว้ ว่าอย่างกับเป็นอันนั้น
ไอ้หลารายงานตัวเฮา
สวัสดีค่ะ บิวตี้สุกัญญาขวัญใจแฟนๆค่ะ
น้องบิวตี้ครับ
จ้า
จะว่าอีหยังก่อนจะไล่งานตัวใครว่าอีหยังก่อนงวดแรกมัน
รายงานแม่เฮา
นางเอกเก๋ขาลมๆมาดิ
นางเอกสาวขาปี
สวัสดีค่ะ เก๋พิชดาขวัญใจแฟนๆค่ะ
เออนั่น ไปต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะลูกกอล์ฟอุทุมพรขวัญใจ
ลูกกอล์ฟอุทุมพรนะครับ
จะเป็นหน่อยจะเป็นจอยมีเข่าว่าบัว
สวัสดีค่ะนางเอกสาวเสียงใสน้องปีใหม่เคมิกา
ปีใหม่
ขวัญใจแฟนๆค่ะ
อุ้ยอาจารย์วรตีมาโตบแห้งแก่ สวัสดีค่ะนางเอกสาวเสียงคุณน้องปีเก่าค่ะ
สวัสดีค่ะน้องปีไก่จามารี
น้องเก๋จามารี
น้องเก๋จามารีค่ะขวัญใจแฟนๆค่ะ
สวัสดีค่ะนางเอกสาวหุ่นเซ็กซี่น้องบีประภาพรค่ะ
ประภาพร
เอาลงไป
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเกิดมาชาติเดียวนี่ตายก็ว่าเสียดายชีวิตดอกพี่น้องค่ะ หำพระเอกกรรมเมื่อเดียวหำโตโกงกกรรมเดียวหำพ่อพญากกรรมเดียวว่าท่านกรรมก็หำหัวหนาวะ
ครับข้างหลังครับข้างหลัง
แม่
โอ้ยอย่ากรรมหำหัวหนาวะแม่
เสียเสียเสียใจด้วยนะคะ
ทำไม
หัวหน้าไม่มีหำ
ทำไมอ่ะมันเข้าไงเหรอ
เข้าไง
น้องสาลาเนี่ยนะภาพปฐมไปเทิบศิลป์ค่ะ
ไก่แป๊ะ
แปลคาตัวต้องพอดาบนะ เดี๋ยวตั้งใจนี่ตั้งใจนะเมื่อกี้นี่ เลื่อม
คอยอยากกลับไปมองเก้า
คนต่อไปครับ
สวัสดีค่ะสมยูขวัญใจแฟนๆค่ะ
น้องสมหมิวนะครับ
สวัสดีค่ะ น้องนวาสุปริยาขวัญใจแฟนๆค่ะ
น้องน้ำหวาน ตัวสีเขียวตัวสีเขียว
อาราโรตีคือตัวแม่
เดี๋ยวผู้สู้เขียวว่าท่านได้งานนะหมู
ประธานเอกบอกซื้อน้องมัวอยู่ สวัสดีค่ะนางเอกสาวงามผู้เดียวเมียวลัคนาค่ะ
งามผู้เดียวเดียวลักนานี่ครับคือศิลปินของหมอลำขวัญใจเป็นแฟน
เอานี่เด็กผู้ส่งอันนี้มันคือกินตลาดแต่ว่าไม่กินตลาดจริงนี่สายล่างนั่นเอง
อะไรนี่ก็จะใส่
ไม่ไม่ต้องกินซะทีนี้
มันคือกินตลาดแต่ไล่หน้าตัวไปกินตลาดว่ากันน่ะ สวัสดีค่ะ อาจจะติดไปเลยนะคะอ๋อยินดีค่ะค่ะเทคได้
น้องอังกอร์นะครับเอาไม่เสียเวลาพี่น้องข้างในสิบักมวลนะครับเพื่อนมาเต้นเพื่อนผาเต้นอยู่อาจารย์จวดมรวดจวดจ้าดนะครับเพื่อนนี่มวลครับอาจารย์นักดนตรีอินสโนแบน